บอกหน่อยแล้วทำไม
วันนี้นะคะทุกคนเราจะไปสวนคิดกัน ฟักทองมาติดคอ
ถ่ายน้องหน่อยน้องจะไปไหน
ไปไหน กาย ก็จะใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน อือหือ ได้ แล้วถึงที่ไหนแล้ว
โหน้ำแห้งมาก
โอ้โห my god โอ้โห ครั้งที่แล้วไม่ได้ขึ้นทางนี้ปะ
ทางนี้แหละ
ครั้งที่แล้วก็ทางนี้ พี่เต่าสู้สู้พี่เต่าสู้
ขึ้นได้อยู่แล้วล่ะแต่กลัวจะไปเหยียบไอ้นี่เขาไง ได้เนี่ย
ถึงแล้วนะคะทุกคน
อะไรเนี่ยไก่จะเอาไว้ตรงไหนเนี่ยเลี้ยงไก่ตรงไหน นี่อะไรไก่ อืม
Hawaii ย่างเองปะเนี่ย
ไม่
ใส่ผิดแล้วลูก เออ ใส่เสื้อผิดแล้ว รองเท้าถูกแล้วแต่เสื้อผิดจ้ะ อืม อืม
อืม ไปอันนี้คู่นี้ค่ะ
โอ้ สวยทางนี้สวย
อืมกว้างขวาง
ล่มลื่นมาก
สูงมา
อืม